เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการเพื่อทบทวนแผนชุมชนปลอดบุหรี่ตามโครงการเทศบาลเมืองมหาสารคามเมืองปลอดบุหรี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการคณะทำงานเพื่อทบทวนแผนชุมชนปลอดบุหรี่ตามโครงการเทศบาลเมืองมหาสารคามเมืองปลอดบุหรี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายโกภัสสมสารรองปลัดเทศบาลได้ร่วมพบปะและให้ความรู้เรื่องพิษภัยบุหรี่ โอกาสนี้มีหัวหน้าส่วนการบริหารงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม เทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดทำโครงการเทศบาลเมืองมหาสารคามเมืองปลอดบุหรี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกทั้งยังได้ทำบันทึกข้อตกลงกับจังหวัดมหาสารคามเพื่อเป็นเทศบาลเมืองปลอดบุหรี่สร้างกลไกการควบคุมยาสูบเขตเทศบาลสร้างความตระหนักเรื่องพิษภัยและรู้เท่าทันกลยุทธ์ของอุตสาหกรรมยาสูบโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนและสร้างสิ่งแวดล้อมปลอดบุหรี่ตามกฎหมายช่วยให้ผู้สูบเลิกสูบบุหรี่เพื่อให้การดำเนินงานตามโครงการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการคณะทำงานเพื่อทบทวนแผนชุมชนปลอดบุหรี่ตามโครงการเทศบาลเมืองมหาสารคามเมืองปลอดบุหรี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นเพื่อสร้างกลไกการทำงานแบบบูรณาการและขยายผลในชุมชนเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามที่ประชุมมีมติเลือกชุมชนต้นแบบปลอดบุหรี่ สี่ ชุมชน คือ ชุมชนบ้านแมด ศูนย์แพทย์บ้านส่องนางใหญ่ เป็นหน่วยดูแล ชุมชนอภิสิทธิ์สอง ศูนย์แพทย์ชุมชนเมืองบูรพาเป็นหน่วยดูแล ชุมชนสามัคคีหนึ่ง ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสามัคคีเป็นหน่วยดูแล และชุมชนศรีสวัสดิ์สอง ศูนย์บริการทางการแพทย์ศรีสวัสดิ์เป็นหน่วยดูแลโดยจะมีการลงพื้นที่จัดกิจกรรมชุมชนปลอดบุหรี่ อาทิ การประกาศชุมชนปลอดบุหรี่ กิจกรรมร้านค้าปลอดบุหรี่ เป็นต้น สำหรับสถานการณ์ผู้สูบบุหรี่ในจังหวัดมหาสารคามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าประชากรอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป มีอัตราการสูบบุหรี่ร้อยละ สิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม มีร้อยละ สิบห้าจุดสี่ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สะท้อนปัญหาสุขภาพของสังคมบ้านเราเป็นอย่างมาก ฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายทุกส่วนต้องช่วยกัน เพื่อสร้างเมืองมหาสารคาม เมืองปลอดบุหรี่